อืม กล่องไม่พับให้นะครับ ดูนะครับ แล้วก็ข้างใน ไม่ ไม่มีกันกระแทก ไม่มีอะไรเลย ส่งมาหลวมๆแบบนี้เลย นี่ ไม่รู้ว่าเป็นมาก่อนหน้านั้นแล้วหรือว่าเป็นเพราะขนส่งนะครับ มุมหัก แถมติดสติกเกอร์ให้ด้วย ติดเพื่ออะไร ถ้าลอกมาแล้ว artwork มันลอกตามด้วยทำไงเนี่ย โอ้ เป็นการส่งของที่ ไม่ safe เลยครับ